ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing F-100 Super Sabre vs J-6 MiG-19 สองเหยี่ยวเหล็กเหนือฟากฟ้าแห่งยุคสงครามเย็น บทนำ หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง โลกเข้าสู่ยุคขององค์การแบ่งขั้วอำนาจระหว่างสองมหาอำนาจคือ สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารเริ่มร้อนแรงขึ้น โดยเฉพาะในสนามรบทางอากาศที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีและอำนาจเหนือฟากฟ้า ในช่วงทศวรรษที่ 1950 สหรัฐอเมริกาได้เปิดตัว F-100 Super Sabre เครื่องบินขับไล่เจ็ตความเร็วเหนือเสียงลำแรกของประเทศ ซึ่งเป็นผลงานของบริษัท North American Aviation ที่ต้องการสร้างเครื่องบินที่สามารถทำความเร็วเกินแมท1ได้ และสามารถทำหน้าที่ทั้งโจมตีและป้องกันได้ในลำเดียว ขณะเดียวกันฝั่งจีนก็เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีทางอากาศของตนเอง ด้วยการได้รับแบบแปลนของ MiG-19 จากสหภาพโซเวียต และนำมาพัฒนาเป็นรุ่นผลิตในประเทศชื่อว่า J-6 เจี้ยน-6 ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของจีนในการเข้าสู่ยุคแห่งเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียง บทความนี้จะพาคุณสำรวจการเปรียบเทียบอย่างละเอียดระหว่าง F-100 Super Sabre และ J-6 MiG-19 ตั้งแต่โครงสร้างเครื่องยนต์สมรรถนะอาวุธจนถึงสมมุติสถานการณ์การดวลกันบนท้องฟ้า ขีดขีดขีด ส่วนที่ 1 F-100 Super Sabre สัญลักษณ์แห่งความเหนือชั้นของสหรัฐอเมริกา ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ หลังจากความสำเร็จของ F-86 Sabre ในสงครามเกาหลี สหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินขับไล่ที่เร็วกว่าและมีสมรรถนะสูงกว่า North American Aviation จึงออกแบบ F-100 เพื่อให้สามารถบินได้เหนือความเร็วเสียง และยังคงความเสถียรในการรบที่ระดับความสูงต่างๆ ข้อมูลทางเทคนิคหลัก เครื่องยนต์ Pratt & Whitney J57P21 Turbojet ความเร็วสูงสุด แมท 1.3 ประมาณ 1,390 กิโลเมตร ชั่วโมง พิสัยการบิน ราว 2,000 กิโลเมตร อาวุธประจำลำ ปืนกลอัตโนมัติ M39 ขนาด 20 มิลลิเมตร จำนวน 4 กระบอก ระเบิดได้มากถึง 6,000 ปอนด์รวมถึงระเบิดนิวเคลียร์ เข้าประจำการ คสศาลา 1954 บทบาทหลัก เครื่องบินขับไล่โจมตี Fighter Bomber และสนับสนุนภาคพื้นดิน จุดเด่นทางเทคนิค F-100 เป็นเครื่องบินอเมริกันลำแรกที่ทำความเร็วได้เหนือเสียงในการบินระดับราบ มีปีกแบบ swept back wing เพื่อเพิ่มเสถียรภาพและระบบควบคุมที่ช่วยให้ควบคุมได้ดีแม้ที่ความเร็วสูง บทบาทในสงคราม F-100 มีบทบาทอย่างมากในสงครามเวียดนามโดยเฉพาะในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินและสนับสนุนทหารราบ รุ่น F100D ถือเป็นรุ่นที่มีการปรับปรุงมากที่สุด และถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืน ข้อจำกัดของ F-100 แม้จะมีสมรรถนะยอดเยี่ยมแต่ F-100 ก็มีปัญหาในช่วงต้นเช่น เสถียรภาพในการควบคุมลดลงเมื่อทำความเร็วสูง มีแนวโน้มที่จะเกิด stall หรือสูญเสียแรงยก ต้องการการบำรุงรักษาที่ซับซ้อนและค่าใช้จ่ายสูง ขีดขีดขีด ส่วนที่ 2 J6 MiG-19 จุดเริ่มต้นของความแข็งแกร่งทางอากาศของจีน ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ หลังจากได้รับใบอนุญาตจากสหภาพโซเวียต จีนได้เริ่มผลิต MiG-19 ภายใต้ชื่อใหม่ว่า J6 เจี้ยน-6 ซึ่งกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงลำแรกที่จีนผลิตเองได้สำเร็จ ข้อมูลทางเทคนิคหลัก เครื่องยนต์2คูณทูมานสกี้ RD9B ชื่อจีน Liming WOPEN 6 ความเร็วสูงสุด แมท 1.2 ประมาณ 1,450 กิโลเมตร ชั่วโมง พิสัยการบิน ราว 1,400 กิโลเมตร อาวุธประจำลำ ปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตร จำนวน 3 กระบอก จรวดอากาศสู่อากาศและระเบิดขนาดเล็ก เข้าประจำการ คสศาลา 1958 บทบาทหลัก เครื่องบินขับไล่สกัดกั้นระยะสั้น Interceptor จุดเด่น ด้วยการใช้เครื่องยนต์ 2 เครื่องทำให้ J6 มีอัตราเร่งและอัตราไต่ระดับที่ยอดเยี่ยม มีอาวุธยิงตรงที่ทรงพลังมากโดยเฉพาะในการรบระยะประชิด บทบาททางประวัติศาสตร์ J6 ถูกใช้งานในหลายประเทศรวมถึงเวียดนามเหนือปากีสถานและประเทศในแอฟริกาและตะวันออกกลาง จีนผลิตเครื่องบินรุ่นนี้กว่า 3,000 ลำ และถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่สร้างชื่อเสียงให้กับอุตสาหกรรมการบินของจีน จุดอ่อน ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ล้าสมัย พิสัยการบินสั้น ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมาก และต้องบำรุงรักษาบ่อย ขีดขีดขีด ส่วนที่ 3 การเปรียบเทียบเชิงลึก F100 vs J-6 รายการเปรียบเทียบ F100 Super Sabre J6 MiG-19 ประเทศผู้ผลิตสหรัฐอเมริกาจีน ได้รับแบบจากโซเวียต ปีที่บินครั้งแรก 1953 1958 เครื่องยนต์1คูณ J57 2คูณ RD9B ความเร็วสูงสุดแมท 1.3 แมท 1.2 พิสัยการบิน 2,000 กิโลเมตร 1,400 กิโลเมตร อาวุธปืน 20 มิลลิเมตร คูณ 4 บวกระเบิดปืนใหญ่ 30 มิลลิเมตร คูณ 3 บทบาทขับไล่โจมตีสกัดกั้น เสถียรภาพสูงปานกลาง อัตราไต่ระดับปานกลางสูง ความคล่องตัวดีมากเด่นในระยะใกล้ ระบบเรดาร์ อิเล็กทรอนิกส์ทันสมัยพื้นฐาน ขีดขีดขีด ส่วนที่ 4 สมมุติสถานการณ์การดวลกลางอากาศ ลองจินตนาการว่าหากในปี 1965 เครื่องบินทั้งสองลำนี้ต้องต่อสู้กันจริงๆ ช่วงต้นการรบ J6 จะสามารถไต่ระดับความสูงได้เร็วกว่าเพราะมีเครื่องยนต์คู่ F-100 มีความได้เปรียบในระยะไกลด้วยระบบเล็งที่แม่นยำกว่า เมื่อเข้าสู่ระยะประชิดปืนใหญ่ 30 มิลลิเมตร ของ J6 จะสร้างความเสียหายร้ายแรงได้หากเข้าเป้า แต่ F-100 มีระบบเตือนเรดาร์และการควบคุมที่มั่นคงกว่า ทำให้มีโอกาสหลีกเลี่ยงและตอบโต้ได้ดีกว่า บทสรุปขององค์การดวล หากการรบเน้นยุทธวิธีและความอดทน F-100 จะได้เปรียบ แต่ถ้าเป็นการต่อสู้ระยะใกล้แบบหมู่นวล J-6 จะอันตรายอย่างยิ่งเพราะมีปืนใหญ่และความคล่องตัวสูง ขีดขีดขีด ส่วนที่ 5 ผลกระทบต่อประวัติศาสตร์การบิน F-100 Super Sabre เป็นรากฐานของเครื่องบินรุ่นต่อมา เช่น F-105 F-4 Phantom และ F-16 เป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิด เครื่องบินขับไล่หลายบทบาท Multirole Fighter J-6 MiG-19 เป็นก้าวแรกของจีนในการผลิตเครื่องบินขับไล่ด้วยตนเอง เป็นต้นแบบให้กับการพัฒนา J7 J8 และต่อเนื่องจนถึง J10 รุ่นใหม่ในปัจจุบัน ขีดขีดขีด ส่วนที่ 6 ปรัชญาการออกแบบ F-100 เน้น ความเสถียรและความยืดหยุ่น มีระบบเบรกอากาศไฮดรอลิกและระบบเล็งอัตโนมัติ J6 เน้น ความเร็วและความเรียบง่าย ผลิตง่ายราคาถูกใช้งานได้ในหลายสภาพแวดล้อม ขีดขีดขีด ส่วนที่ 7 สรุปเปรียบเทียบโดยรวม ปัจจัยเครื่องที่เหนือกว่า ความเร็ว F-100 อัตราไต่ระดับ J6 พิสัยการบิน F-100 ความคล่องตัว J6 ระบบอิเล็กทรอนิกส์ F-100 พลังการยิง J6 ความหลากหลายของภารกิจ F-100 สรุปสุดท้าย F-100 Super Sabre มีความสมดุลและเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เหมาะสำหรับภารกิจหลากหลาย ในขณะที่ J6 เป็นเครื่องบินที่มีต้นทุนต่ำความเร็วสูงและอันตรายในระยะประชิด ขีดขีดขีด ส่วนที่ 8 บทส่งท้าย F-100 และ J6 ต่างเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคสงครามเย็นที่แสดงถึงแนวคิดสองขั้ว ฝั่งตะวันตกที่มุ่งเน้นนวัตกรรมและความแม่นยำ กับฝั่งตะวันออกที่เน้นจำนวนความเร็วและความทนทาน แม้วันนี้เครื่องบินทั้งสองจะปลดประจำการไปแล้ว แต่ร่องรอยแห่งตำนานของพวกมันยังคงอยู่ในเครื่องบินยุคใหม่ทุกลำ ตั้งแต่ F-16 ของสหรัฐอเมริกาจนถึง J-10 ของจีน ขีดขีดขีด สรุปสั้น หากฟ้าเป็นสนามรบแห่งเกียรติยศ F-100 คือ เหยี่ยวที่ชาญฉลาด ส่วน J-6 คือ นักล่าที่ดุดัน ทั้งสองต่างมีจุดแข็งและจุดอ่อนเฉพาะตัว และทั้งคู่คือเสาหลักแห่งประวัติศาสตร์การบินโลกที่ยากจะลืมเลือน อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings